จะนึ่งปลานะคะวันนี้ ปลานิล ปลานิลมาจากเขื่อนนะคะ ไม่ใช่ปลานิลเลี้ยงนะคะ ตัวใหญ่นะ สองตัว กับผัก กะหล่ำปลี ผักมะล่ำ เก็บที่ ต้นที่รั้วบ้านค่ะนี่ สวยๆ จิตนิ่ง สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ผักเปื่อยมากเลย สุกแล้ว ร้อนร้อน ร้อนมากเลย
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามและรอดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เปื่อย เปื่อยมาก